คุณตู่เพื่อนคุณเนี่ยชุดของเขาจะเป็นชุดทหารพลร่มพลร่มของอเมริกันนี่
ฮะ ครับ ฮะ
โดดร่มลงไปที่แนว นอร์มังดีอ่ะหลังแนวนอร์มังดีอ่ะ
อืม
วันดีเดย์อ่ะ
ครับ
ก็ได้
ก็ ตอนนี้พวกเราจะแปลงกายนะ เป็นทหารยุคสมัยไหนนะสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
ใช่
จะพาเพื่อนๆไปอยู่ในยุค
นี่ วันนี้คุณตู่จะเป็นดาราในหนังเรื่อง Band of Brothers
อื
นี่
มพระเอกมาเอง
ตรงนี้ไม่มีสวิตช์ไฟเหรอเพื่อน
ไม่มีเดี๋ยวได้เปิด
ไหนอ่ะ
เขาเรียกกองรบวีรบุรุษ
มาตรงนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์
ไหนคุณตู่แต่งก่อน เดี๋ยวผมเคยแต่งแล้วผมจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นศัตรูกับเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วอันนั้นคุณตู่เลือกเป็นพระเอกนี่หว่า แล้วคุณจะมาให้ผมเป็นผู้ร้ายเหรอ
เออ
<laughs> อันนี้ให้คุณยุ้ยถ่ายนะคุณยุ้ยอึ้งไหมถืออาวุธยุทโธปกรณ์มาเนี่ยเป็นไง
งงเลย
งงเลยนั่นดูนี่ผมหอบอะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะได้รับความรู้จาก เพื่อนกมลผมนะฮะว่าความเป็นมา นี่กำลังแต่ง
เราพายเขียงเลยดีกว่าเขียงก้มหัว
คน ไม่ได้เป็นทหารนะ
เขียง
คนไม่ได้เป็นทหารแต่งตัวให้คนเป็นทหารนะ คุณตู่วันนี้มีความรู้สึกยังไงที่ ได้ย้อนยุค เขาได้ย้อนยุคไปเป็นทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อันนี้คือ ช่วงยกพลขึ้นบกใช่ไหมเนี่ย ช่วงนี้
ใช่ช่วงนอนบางดี
ช่วงนอร์มันดีนะเนี่ยชุดนี้คือเขาบุกนอร์มันดีไปแล้ว
อ๋อ เจ้าของเจ้าของชุดตายคารถถัง
นี่ไงรูอยู่นี่
นะฮะ
<laughs> รูกระสุน แต่คุณยุ้ยให้ดูครึ่งท่อนนะ
เดี๋ยวไปเอาปืนมาให้
ให้ดูครึ่งท่อนนะเอามาดูมาตรงสว่างสว่าง
แอร์เหรอคะเนี่ย
หมวกคุณยุ้ยเอาหมวกกับปืนให้คุณตู่เลย
เนี่ยค่ะสว่างละ
อันนี้ห้องแอร์เราตรง
เอาไปเรื่องหนึ่งไปนู่นจะไปดูห้องเขา
เออ
คุณตู่มานี่
อยู่ทางโน้นครับข้างในครับเอาอีกลึกเลย
คุณตู่มานี่สว่างสว่าง
ตรงนี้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 
โอ้โห
เออ
ไอ้ส่องกระจกนี่เนี่ย เป็นไง
เอากล้องถ่ายรูปมา อืมอืม
นี่ จริงๆอ่ะเขามีมากกว่านี้นะคุณยุ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปทหารหน่อยสิ ยุ้ยถ่ายรูป
ครึ่งท่อนอันนี้ถ่ายครึ่งท่อนใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปคุณมานั่งหนึ่ง ถ่ายรูปสามคนเลย
คือจริงๆเพื่อนผมเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะ วันนี้เอามาชุดหนึ่ง อันนี้เป็นชุดคอสเพลย์นะครับเพื่อนๆ
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ หนึ่งอาจารย์เดินชิ้นนิดนึงโอเคหนึ่งสอง เฮ้ย
ไม่โดนกล้องนะ
อีกทีหนึ่งอีกทีฮะ
ยืดแขนออกไปแล้วหมุนกล้องทางซ้ายอ่ะ
หนึ่งสอง นี่ไง เดี๋ยวถ่ายขึ้นท่อนขึ้นท่อน
ขึ้นทาง
อาจารย์หอบอะไรมา
ปิดอันนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยใส่
โอเคโอเคหนึ่ง
ผมยังไม่ได้แต่ง
สอง
มาแล้วนี่เจ้าของ เอาปืนมาให้ด้วย บอกเพื่อนๆนะฮะของปลอมทั้งนั้นนะที่เห็นนี่ของปลอมทั้งนั้นนะ <laughs> ของปลอมของเล่นแต่ว่าเพื่อนผมก็ชอบพวก ชุดคอสเพลย์ต่างๆก็ เอามาเป็นปืนที่เห็นก็เป็น BB Gun ฮะ นะ นี่ถ้าไม่ใช่ผู้รู้นี่ก็แต่งไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
หยิบจับไม่ถูกอีก
โอ้เดี๋ยว
อุ้ย
ดูมันขึ้นลำ ต้องปลดต่อย
อันนี้คือทหารอเมริกันใช่ไหม
อเมริกัน
ทหารอเมริกัน
อเมริกันอเมริกัน ไงครบเครื่องไง
สุดๆ
ทอมสันอยู่ไหนทอมสัน
เรียบร้อย ทอมสันปืน
ปืนกลทอมสันถืออยู่กับมือ
นี่ กูไม่รู้จักกัน
นี่ของเขา
<laughs> ไม่รู้จัก
กูไม่รู้จักกันมันชื่ออะไร
นี่
ถามหาทอมสันกูมองหาฝรั่งไหนแล้วฝรั่งคนไหน
ของเขา
นั่นน่ะ
อยู่ไหน
เอา
อ่ะเลยอ่ะ
ของพี่อ่ะของพี่
เอ้ย
มาผมมาแต่งว่า
อ่ะ
อ่ะนู้นไปถ่ายโชว์อยู่ตรงนู้นก่อน
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อเร็ว
เพื่อ นี่ผมจะแปลง
ขนาดเสื้อยังต้องให้ใส่ให้เลยอ่ะ
เดี๋ยวใส่สลับข้างเขาไม่รู้ว่าเขาทำยังไง นี่เฮ้ยทำไมมันลายเหมือนเสือดาวเลยอะ
เดี๋ยวถ่าย
เนี่ยเขาเรียกลายพรางพรางจั่ว
อ๋อพลางถั่ว
แล้วจะมีทหารหน่วยเดียวที่ใช้
ทหารสมัยนั้นเขาไม่ได้ใส่แมสใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่
ไม่เนียนนะ
พี่ก็ใส่กระดุมไป
เอาใส่กระดุมไป
ใส่กระดุมไป
นี่ผมจะเป็นทหารอะไร
เยอรมัน
เยอรมัน เดี๋ยวผมจะไปต่อสู้กับคุณตู่นะฮะเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน คุณถ่ายครึ่งท่อนนะถ่ายครึ่งท่อน นี่ถูกไหมเนี่ยติดกระดุม
เอาไปใกล้ๆตรงนี้
ครบแม่จานกระดุมอ่ะ
ไม่เคยใส่ชุดอะไรสบายกว่านี้เลยเคยแต่ใส่ชุดคับๆนี่ ออกรบรู้สึกฮึกเหิม ฮึกเหิมจะไปต่อสู้กับอริราชศัตรู
เหมือนเลยอาจารย์
มา มีอะไรอีก
เดี๋ยวขอดูก่อน
ฟิโด มาดูเร็ว ฟิโดเอาฟิโดมาถ่าย คุณตูมาเนี่ย
นี่มันใกล้ๆเดี๋ยวจะต้องรีบไปจ่ายเงินเดือนลูกน้อง มาทวงเงินเดือนกูเหยียงๆนั่นจะกลับบ้าน
อืม คุณตาคะคุณตาคะมาถือให้หน่อย
เออพุงมันดีเห็นไหมจะได้
มาถือให้อาจารย์
พอดีเลยใช่ไหม
กะได้ว่า
นี่ซื้อมาให้ฉันใช่ไหม อันนี้ซองมาเลยนะ
สองแมกกาซีนปืน
แมกกาซีน
ปล่อย
อันนี้จะเป็นทหารเยอรมันหน่วยอะไรเนี่ยทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
แหลมบกนะ
ทหารบก SS นะ นี่เป็นทหารบก SS ก็บอกเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูอีกครั้งนะนี่เป็นคอสเพลย์นะฮะเขาเรียกถูกใช่ไหม ชุดจำลองเครื่องแบบของทหารในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ อันนี้เป็นหน่วย SS เป็นหน่วย
ถือ
SS ที่ป้องกัน พวก
เดี๋ยวใจเย็นหันหลัง หันหลังไม่
มาสร้างความลำบากให้เพื่อนๆเป็นงานของผม
ปล่อยไว้ก่อน
คือเขาซื้อมาเขาก็ไม่รู้จะไปแต่งให้ใครไงนี่มาสร้างความสุขให้เขานะเขาซื้อมาแล้วเขาได้เอามาแต่งให้คนนู้นคนนี้อ่ะคุณตู่มายืนประกบกัน โอ้โหได้รู้สึกวันนี้คุณเข้มมากเลยนะ
ทหารอะไรเนี่ย
คุณเข้มมากนะ
ทหารเรือหรือทหารบก
เดี๋ยว เราจะไปรบกัน
อ่า
เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกันในสนามรบ ทอมสันสะพายทอมสันแล้วปืนพกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
เราก็ไม่รู้จักนะว่าปืนอะไร
ถ้าหากว่าถ้าเป็นปืนพกลักษณะนี้ก็เป็นขนาด 9 86 นะครับ
ปืนปพ86นะ
พ86
ผมพาคุณตู่มาด้วยเขาเป็นผู้มีความรู้เรื่อง ทหารมากกว่าผม วันนี้จะได้สนุกเอาอะไรมาห้อยเนี่ยทำไมมันหนักอะ แล้วข้างหน้านี่เอาคล้องกันเลยนะเข็มขัด ทำถูกป่ะ อุ๊ย
ความหล่อ อาจารย์เอาครบเลยนะ
เฮ้ย
เดินไหวไหมนะ
เกี่ยวไปที่
จะเดินไหวไหมนะ
ไม่ใช่ เกี่ยวอยู่นี่
ไม่รู้ที่มันต้องย้อนยุคไปตั้งกี่เป็นกี่ปีเนี่ย
70 ปี
70 ปี เราย้อนไปในอดีตเมื่อ70ปีที่แล้ว
แต่เสื้อนี่ใหม่มากเลย
มีกลิ่น
เลือก คอสเพลย์
อะไรนะ เป็นคอสเพลย์ มีกลิ่นเยี่ยวแมว
ไม่มีอันนี้ไม่มีหรอก
เยี่ยวแมวมาจากห้องนู้น นี่ซองลูกกระสุน เฮ้ยผมยังสู้คุณไม่ได้คุณสะพายอาวุธครบมือแล้วผมยังไม่มีอาวุธเลยสักทีนี่มาแล้วมาแล้วคุณตู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ้าวถ่ายกันไปก่อนเดี๋ยวไปจ่ายเงินเดือนลูกน้องก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ นี่กูใส่ถูกหน้าหลังแล้วนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้
มา เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปกันไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนจะมาอธิบายนะฮะเอาคุณตู่อธิบายก่อนคุณตู่พอรู้ไหมเนี่ยปืนอะไรเอาไป
ถ่าย มาตรงนี้หน่อยไหมคะเนี่ยตรงนี้ถ่าย
นั่งน้อง
ตรงนู้นดีกว่าไปตรงนู้นเนี่ยสว่างสว่าง
สว่างและสวยด้วย
อันนี้ฟังจาก
คุณตู่
เพื่อนอาจารย์นะครับคร่าวๆนี่คือชุดทหารเยอรมัน
ถ่ายเต็มตัวด้วยนะ
ซึ่งเขาเรียกว่าหน่วย SS เป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
หล่อไหมหล่อไหม
ก็หน้าตากับบุคลิกหน้าตานี่เหมือนทหารเยอรมันมากเลยครับ
ชุดเข้ากันไหมคะ
เหมือนไหมจมูกโด่งนะผมว่าเขาเลยให้ใส่
สองคน หันมาสิ
เขาบอกปืนผมชื่อทอมสันนะครับ
หน้าเหมือน
ทอมสัน
แต่อันกระบอกนี้ผมฟังไม่ทันนะครับว่าเป็นปืนอะไร
หั
เอ้ยนี่มันมีนี่มันมีอย่างนี้เออนี่
นมา
ขับฐานเรียกขับฐานนะ
เออเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
ทำเป็นปืนยาว
อุ้ย
อาจารย์รู้ได้ยังไง
ฟิวโดมาตรงนี้
ไม่เอาบอกมันไม่เรากลัว
มีซองกระสุนพวกซองหนัง
ไหนยืนคู่กันหน่อยยืนคู่กันหน่อย
ยืนคู่กันไหม
ดูอะไร ดูอะไรครับเดี๋ยวดูกลัว
โอเค
โดกลัว
หนึ่งสอง
ฟิวโดบอกฟิวโดกลัว
อ่ะครึ่งตัวครึ่งตัว หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้โอเคหนึ่งสอง
ผมขึ้นตัวนะ
ครึ่งแล้วหนึ่งสอง
นี่ถ่ายเดี๋ยวพี่ตั๊กถ่ายด้วย
สุดยอดเลย
ถ่ายกับทหารสอง
ไปตรงกลางค่ะไปตรงกลาง
ฟิวโดมานี่
ทหารสองคน คุณตู่ขยับมา
ตัวเองลุงตู่ถอยไปนิดนึง
ไม่ใช่ถ่ายกับคุณตู่นี่แหละสาม
ไม่ใช่ให้เขาถอยหลังไปนิดนึงโอเคหนึ่งสอง สามไป
มาโดมาโดมายืนข้างพ่อ โดอะไรโดทำหน้า
น่ากลัว
โดบอกโดอะไรโดอะไร
น่ากลัว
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 กลัวใคร
โดกลัวใครพ่อใส่ชุดอะไร
ยุทธหาร
ทหารมันไปอะไร
น่ากลัว
สงอะไรสงคราม
หนึ่งสอง
ตองตั้มหลัก
โดโดมังกล้อง
นิ้วหน่อย
เดี๋ยวนี้นาย
หนึ่งล่ำ
เยี่ยมโอเค
ไป
กลัวมาก
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายครึ่งตัวอาจารย์ถ่ายครึ่งตัวก่อน เธอหลบมาเธอหลบมา
นี่เรียกอะไรครับ
เรียกอะไร
ไปสงสัยเขาอีก
อะไรนะ
กระติกน้ำ
เดี๋ยวต้องถามเขาว่าเอามาห้อยนี่ยังไม่รู้ตัวเลยนะว่ามีอะไรห้อยไว้บ้างเนี่ย
อ่ะอาจารย์คะอ่ะ
นี่ซองกระสุน
ลองกระสุน
อันนี้นี่โอเค ไปสำรวจเขาอีกเธอหลบ หนึ่งสอง
เข้ากับหน้าตาชุดนี้
เฮ้ย
จริงเหรอยังไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะอาจารย์หนึ่ง หลบสิ หนึ่งสอง เออ ลุงมั่งดิ
คุณยุ้ยมา
ลุงถ่ายแบบนอน
คุณยุ้ยมาไปถ่ายกับคุณตู่
เดี๋ยวหนูถ่ายยกมือหน่อย
ถ่ายกับคุณตู่สิ
โอเคโอเคหนึ่งสอง โอเค
อันนี้ถ่ายใช่ไหม
ครูตั๊กถ่าย
ถ่ายกับทหารหน่อย
เอาหยิบตรงนี้หยิบ
ย้อนยุคไปเป็นทหารสงครามโลกแล้ว
ครึ่งตัวพอแล้ว
ครึ่งล่าง เต็มตัวเลย
ครึ่งพอ
นี่ นี่ข้างล่าง ย้อนไป70 ปีฮะคุณตู่
ยืนถือปืนนะยืนถือ
ต้องถือเลย ครบเซตเลยนะเนี่ยเขามายิงลุงตู่ด้วยทำท่า
เย็น เย็น เหนียวไกล
ไม่ต้องเหนียวไกลเอานิ้วออกข้างนอก
ยิงลุงตู่ ไม่ต้องเหนียวกัน ตายแน่งานนี้
อืม
เฉียงเฉียงขึ้นมา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ฝนตกแล้ว อ่ะตอนนี้เจ้าของมาแล้ว
เป็นไง
อธิบาย ตอนนี้ช่วงให้ความรู้แล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสอง
อย่าเอานิ้วเข้าโกกไก่ถือปืนห้ามเอานิ้วเข้าไปในโกกไก่
หนึ่งสอง
ไปแล้วโอ้มันหนักมากเลยอ่ะ
อ่ะ
นี่ก็ใกล้เคียงน้ำหนัก
เพื่อนเพื่อนกมล อธิบายหน่อยชุดเอาเริ่มที่คุณตู่ก่อน
มันจะอะไร
ไซส์ครบหมดไซส์
ชุดอะไรอาวุธอะไรยังไง
ข องคุณตู่เพื่อนคุณเนี่ยชุดของเขาจะเป็นชุดทหารพลร่มพลร่มของอเมริกันที่
ฮะ ครับ ฮะ
โดดร่มลงไปที่แนว นอร์มังดีอ่ะหลังแนวนอร์มังดีอ่ะ
อืม
วัน D-Day อ่ะ
ครับ
จะเป็นแนวหน้าของพลร่มที่โดดเข้าไปก่อน
เข้ายึด
เขายึดแนวหลังของทหารเยอรมันเพื่อ
ฮะ
ไอ หน่วยจู่โจมทางน้ำอ่ะที่จะยกคนขึ้นบกทางน้ำอ่ะจะมาขึ้นฝั่ง
อ๋อที่ แต่นี่เขาไปโดดร่มลงมาก่อน
อันนี้ไปโดดร่มลงมาก่อนเพื่อก่อกวนแนวหลังเยอรมัน
อืมไม่ได้ว่าวิ่งลุยขึ้นมา
เขาก็จะแต่งตัวกันลักษณะเนี้ย
อ่า
ก็จะมีเสื้อ field jacket พลร่ม จะมี เครื่องสนามที่เห็นเนี่ยจะใช้อาวุธประจำกายจะเป็นปืนกล M1A1 ทอมสัน
ไหนหันให้ดูสิ
นี่
M1A1
M1A1
ทอมสัน
ทอมสัน
ทอมสัน โดดร่มสะพายมาอย่างนี้เลย
จะพายอย่างนี้ก็ได้นะบางคนเขาก็พาดหน้าอกลงมา
อ๋อตอนอยู่ในอากาศใช่ไหม
คือถ้าเขาจะพาดหน้าอกลงมาตอนอยู่บนอากาศเนี่ย มันทำได้หลายอย่างคือ
ถ้าอยู่บนอากาศตอนห้อยร่มลงมา
เขาปลดเนี่ยนะ เสร็จแล้วเนี่ย
อืมถึงได้มีสายอันนี้ เพราะว่ามือต้องไม่ว่างใช่ไหมมือต้องจับเหนียว
มือไม่ว่าง
สายล่ม
สายร่ม
นี่
ถึงได้สงสัยว่า
บางคนนี่เขาจะใส่ magazine มาเลยเพราะว่ามันจะได้เกี่ยวไอ้นั่นล็อกได้ใช่ไหม ไอ้นี่ดูร่องไม่ค่อยมีขนเลยไม่ค่อยแม่นถ้าดูร่องมีขนลงไปนานแล้ว เห็นไหม
อืม
เขาก็จะโดด
ความรู้เลยว่าพอมือว่างปั๊บนี่อันนี้ก็ ถือสายล่ม
โดดร่มลงมาอย่างนี้
อาวุธประจำกายและสะพายอย่างนี้
คนข้างล่างผมอยู่ข้างล่างผมยิง
ยิงก็ยังมีมือว่างเราสามารถดึงอาวุธออกมาได้
เอามากลาดลงมาข้างล่าง
หรือไม่ก็ อาวุธที่อยู่ใกล้ๆมือเนี่ย เพราะบางคนสะพายข้างเดียวก็ได้อย่างเงี้ย ใช่ไหมเขาจะใช้สายเนี่ย ผูกไว้กับคอเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ไม่ได้ปรับเท่าไหร่ โยงที่ไหล่โยงที่ไหล่เลย โยงไหลแล้วก็ ไม่เคยชอบเท่าไหร่ วันนั้นดูในคลิป
เพราะคนชอบจริงๆนะ
ใช่
ฮะมันต้องดูในคลิป
รู้ได้ขนาดนี้
ขนาดคุณยังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ ถ้าโดดร่มถือปืนลงมาเนี่ยปืนเก็บอย่างเงี้ย
แล้วตอนคุณโดดร่มคุณยังไง
เนี่ยอย่างนี้ได้
ผมไม่โดดครับ
เออ
ใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ต่อสู้ได้
พวกนี้เราก็ยังต่อสู้ได้
อยู่บนอากาศก็ เห็นท่าไม่ดีอะ
เราจะเกี่ยวเก็บปืนอะไรไว้ให้เรียบร้อยเลยพวกนี้ถึงเวลาแต่ถ้าจะใช้เราก็ยังมีมือที่มาดิดฟ้านี่ได้ใช่ไหม
อืม
ถ้าอาวุธหลัก
ครับ
ไม่ได้เราก็ใช้อาวุธรอง
นี่ก็คือนี่
เป็นพก86อาวุธรอง
นี่ครับไล่ดูเลยดูใกล้ๆดูใกล้ๆในชุด
M1911A1 ใช่ไหม
นี่ซอง
ซองแมกกาซีนของปืนทอมสันนี่ไง
สับแมกกาซีนสำรอง แมกกาซีนสำรอง อ่ะงั้นมาของผมบ้าง
คนมา
ของผมนี่ชุด นี่ฝ่าย
ฝ่ายเยอรมัน
เยอรมัน แต่งตัวเรียบร้อยนี่โดนขังนะเนี่ย
โดน ระเบียบเยียบจะไตหา อันนี้
เมื่อกี้ฉันเอานี่ออกมา มันพับได้ใช่ไหมแต่คนนี้เขาไม่ได้โดดร่มอะไรใช่ไหมเขารอสอยพวก
ไอ้นี่ตั้งรับ
รอสอยพี่เขา
ไอ้นี่ตั้งรับ
อืมพี่ต้องมีขาแบบ
รอสอยพี่เขาแล้วผมยังไงชุดผม
ยืนให้เขาถ่ายดีๆก่อนแล้วจะอธิบายให้ฟัง
ยืนให้ถ่ายดี
ว่าสำหรับชุดของตายอดเนี่ย หันหน้ามองกล้องสำหรับชุดของตายอดเนี่ย
หันหน้ามองกล้อง
อาวุธประจำกายจะเป็นปืนกลมือ ไม่ต้องถือสะพายอย่างนี้
ไปอย่างนี้
จับแค่นี้พอ ปืนกลมือแบบ
ๆยืนเท่ด้วย
MP 40
นี่ MP40
นะฮะ MP 38 MP 40รูปร่างจะคล้ายๆกันแตกต่างกันรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้น
ของทหารเยอรมันเขาใช้
ของเยอรมันใช้เป็นปืนกลมือกระสุน9 มิลลิเมตร
โอ้
ส่วนเสื้อผ้าที่เห็นเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียก
ลายถั่ว
ลายพรางถั่ว pattern พรางถั่วของทหาร SS ที่ใช้กันในห้วง ปลายสงครามโลก
ถั่ว
หัว
ชุดนี้เป็นชุดของ
เยอรมันทหารหน่วยทหาร SS
ยศชั้นยศอะไรครับ
อันนี้จะเป็นชั้นยศธรรมดาเป็นพวกทหารทั่วไปเราจะไม่ใช่ผมจะไม่ติดชั้นยศ
ถ้าจะมียศก็จะมาบอกตรงนี้
ก็จะใส่อยู่บนบ่า
แต่นี้ไม่ได้บอก
อืม
ไม่ได้บอกมันแล้วพวก
พลทหารยศ
ที่มีบ่าเนี่ยจะมีเริ่มตั้งแต่พวก สิบโทได้สิบจะอยู่ที่ไหล่ได้อยู่ที่บ่าพวกชั้นจ่าขึ้นไปเป็นในร้อยในพันนั่น
อันนี้พลทหารยศ
นี่ปลอมตัวมา
พลทหารยศ
ปลอมไม่คนเอก
อันนี้ก็ขยับปืนหลบหน่อย จะประกอบชุดด้วยสายโยงบ่าเขาเรียก Y strap นะที่จับอยู่นั้นคู่กับเข็มขัด สนาม โดยมีกระเป๋า magazine
แล้วก็สีเนี่ย
กระเป๋า magazine สำรองสำหรับปืนกลมือใช่หันหลัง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 
ใช่ไหม ใส่ไอ้เนี่ยนะ
ดูข้างหลังนี่เราจะเห็นเนี่ยไอ้กระป๋องที่เขาห้อยอยู่ที่ก้นเขาเนี่ย เขาจะงงกันไอ้กระป๋องอะไรวะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระป๋องอันเนี้ยคือของสำคัญเลย กระเป๋าเนี่ย โอเค กระเป๋านี่คือกระเป๋า gas mask bucket
หน้ากาก
หน้ากากกันแก๊ส
มีไหมข้างในมีไหม
ไม่มีของจริงแพงมาก 5,000 กว่าบาทไม่ซื้อ
กระป๋องเฉย
มีแต่กระป๋องก็พอแล้ว
ดูมาดูใกล้ๆยัง
แล้วหันท้ายนี่ไอ้ที่เราจะเห็นทหารเยอรมันน่ะ ไปไหนมาไหนนี่เราจะเห็นเนี่ยกระเป๋าที่ก้นเขาเนี่ยกระเป๋าเนี่ยคือกระเป๋าเสบียง
อืม
อันนี้เขาเรียก bread bag bread bag ชื่อก็บอกอยู่แล้วกระเป๋าขนมปัง เขาก็จะใส่เสบียงกระจุกกระจิกของเขาได้อยู่ในนี้ ส่วนข้างๆนี้คือ canteen ก็คือกระติกน้ำสนามของเยอรมัน
อื ม
ของเยอรมันเน้นหนังครับ
ก็ หนัง ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่ช่วงต้นสงครามเป็นหนังแต่ปลายสงครามเนี่ยจะเป็นผ้าใบหมดแล้ว
หนังหมด
อืม
หมด
กินหมด
ไม่มีเขาเรียก
อ๋อมันลบกันนาน
ไม่มีวัตถุดิบแล้วมันลบกันหลายปี
อืม
แล้วตอนหลังก็คือแบบนี้เป็นแบบนี้ละ
เป็นผ้า
เป็นผ้า ปืน แล้วนี่เมื่อกี้ยังไงเนี่ยมันออกมาได้
วิธีการใช้
พับฐาน
ปืนกล
นั่นคือว่าฐานไง
พานท้ายอันนี้ก็เป็นพานท้ายพานท้าย
ก็การพันท้ายออกมา
อ๋อ
พอจะเก็บแล้วก็กดปุ่มตรงนู้นน่ะ นิ้วอย่าไปถ่ายรูปนิ้วอยู่ข้างนอกจะไว้นึกอยู่เสมอว่าปืนคือปืนจริง
ทา บโก่งไกล
ได้
ทาบโก่งไกล
อืม
ต้องนึกอยู่เสมอว่าปืนคือปืนจริงลั่นได้
พร้อมอันนี้คือพร้อมใช่ไหมพร้อมที่จะต่อสู้
ก็เตรียมครับเตรียม
อย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
นั่นแหละ
หล่อมาก
เตรียม เท
เท่มาก
หมวกก็จะเป็นหมวกแบบเยอรมัน M40
นี่เหมือนของจริงนะเนี่ยของแท้แบบนี้เลยนะ
ต้องของจริงหมวกเหล็กไงหมวกเหล็ก
หมดยังความรู้
พรางผ้าลีโปพรางผ้าลาย pattern ถั่ว
หมดยัง
พอแล้วแค่นี้รู้แค่นี้เดี๋ย
คือ
วจะได้พาให้พวกแฟนคลับเขาไปดูว่า
ไปยืนข้างๆ
ร้านที่เขาค้าขายไอ้เครื่องแบบลักษณะเนี้ยมันเขามีอะไรบ้างมันมีกี่แบบมันมีกี่รุ่น
ครับ
มันมีกี่ชาติ
คือวันนี้เป็นครั้งแรกพาคุณตู่มาเรามาลองจริงๆอ่ะของเพื่อนกมลผมเนี่ยมีเยอะ ไม่ได้ขึ้นไปดูนะค่อยๆทยอยออกมาแต่
มีอังกฤษ ยังมี อังเยอรมันอีก2 ชุด3 ชุดมีอังกฤษอีกชุดหนึ่งแต่ไม่ได้เอาลงมา
เดี๋ยวคลิปต่อไป
นัวพอแล้วพี่
เปล่าพรุ่งนี้ จะพาผมไปไหน
ไปร้านที่เขาขายเครื่องแบบ
คือเราทำก่อนหน้านี้ก็มีคลิปเรื่องอย่างนี้ที่ท่านมาเปิดเผยนะเดี๋ยวผมใส่ไว้ end screen นะครับ ก็มีคอมเมนต์ถามมาซื้อที่ไหนมีอะไรอยากได้ความรู้พรุ่งนี้ผมจะมารับเพื่อนกมลผมไปว่า
เดี๋ยวไปรู้เลยว่า
ไอ้ ที่เขามีมาเนี่ยเขาไปหาอะไรมาที่ไหน
ห่วงเวลานั้นๆนะหมวกเหล็กมีกี่แบบที่เขาใช้กันในแต่ละประเทศเขาจะใส่กันแบบไหน
ใช่ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมีคำอธิบายมากกว่านี้แล้วเราจะพาไปดูชุดนะชุดคอสเพลย์ที่เพื่อนกมลเข้าไปหามาแล้วก็ เกิดไปเจอ BB Gun ที่เขาสะสมอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ให้ความรู้ก็ถือว่าดูเป็นความรู้นะฮะไม่ได้มาเสริมให้เกิดความรุนแรงอะไรนะครับเพื่อนๆครับ โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณเฮียกมลมากครับเอามาถ่ายรูปคู่กับเจ้าของก่อน
อืม
วันนี้โดนทหารล้อม
เอาใช้เอาไว้ใช้เรา
<laughs> ถ่ายหน่อย
คุณตั๊กมาข้างๆมา
มาค่ะ เอากล้องตัวนั้นด้วยไหมคะ
ถ่ายแบบนั้นน่ะ
โอเค
คุณตู่มาอยู่ตรงกลางคู่กับตายอดนะเอาปืนออกมาถือกับเขาด้วยก็ได้แกะ
อือฮึอืม
แบบนี้
สะพายอย่างเดียวถือเท่ๆเนี่ย
โอเค มองกล้องนะคะ หนึ่งสอง
สองสาม
เดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ โอเคหนึ่งสอง ขออีกทีอีกทีหนึ่ง หนูถอยหน่อยหนึ่งสอง เอาครึ่งตัวหน่อยทหาร
ถ่ายครึ่งตัวพออย่าถ่ายเต็มตัว
<laughs> หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
แม่ โดโดนับให้เสร็จเลย
ครับแล้ววันนี้ขอบคุณคุณกมลมากครับเราอยู่ที่ร้านอเล็กราชวงศ์นะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันแล้ว เดี๋ยวถามคลิปก็จะดูแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว ต่อพอแล้วไป